ที่บ้านนะดูตลกไปด้วยนะครับรายการในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนตำรวจนครบาล นะให้การสนับสนุนทางด้านสถานที่ข้าราชการตำรวจนักเรียนตำรวจก็เฮฮาสนุกสนานกันท่านที่ชมอยู่ทางบ้านก็คงจะเห็นนะครับวันนี้ยุ้ยยิ้มสยามแล้วก็พวกเราก็จะแสดงละครดังช่องห้าที่กำลังดังอยู่เนี่ยฮะ คือเรื่องแสงเพลิงที่เกลิงทอ เราก็พลิกประวัติดูเบื้องหลังนะฮะว่า กว่าจะมาเป็นไทยจนทุกวันนี้กว่าจะมาถึงเราเนี่ยโอ้โหรุ่นปู่ย่าตายายเราลำบากเหลือเกินพอยุคนั้นสมัยนั้นญี่ปุ่นนี่ยกพลขึ้นบุกขึ้นบกที่จังหวัดกาญจนบุรีคงจำมันได้ดูในภาพยนตร์ก็เหมือนกันแต่ยุ้ยจะนำมาให้ท่านได้ชมฮะ คราวนี้หมู่บ้านเกลิงทอเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางในระหว่างที่จะสร้างทางรถไฟไปจดพม่าก็มีกลุ่มผู้ต่อต้านคือเรียกว่าพวกเราเนี่ยต้องรักหวงแหนอยู่แล้วไอ้หนุ่มที่ชื่อว่าไอ้มั่น แล้วก็พรรคพวกก็ทำการต่อต้านพวกญี่ปุ่นพวกนี้โหดเหี้ยมโอ้โหทารุณมีการต่อสู้ล้มหายตายจากไปเยอะภาพในครั้งนั้นวันนี้เราจะนำมาให้ท่านได้ชมครับฉากแรกจะมาเริ่มต้นกันที่หมู่บ้านเกลิงทอก่อนครับพบกับไอ้มั่น ซึ่งลูกเมียของมันถูกพวกญี่ปุ่นจับตัวไปฮะ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะเอาปรบมือจังหวัดให้แม่พ่อแล้วเอาละโอ้
โอ้
ย แม่ นั่งถ่ายอยู่ข้างหลัง
เป็นไงฮะ
กิน กินกินปลาบดสองโตแล้ว
ปลาอะไรฮะ
ปลาในคลอง
ปลาในคลองอ้าว
ปลาในคลองลอยขึ้นมาจับกินโอ้ยปลาปลาดีนั่นเลย
ปลาดีเหรอ
ปลาดีนั่นเลย
เอาแล้วไปกินได้ไงอะ
กินเดี๋ยวเอาจับขึ้นมากินเลยปลามีหลายชนิดเลย
มีปลาอะไรบ้างฮะ
มีปลาคอ
ปลาก็
ปลาเข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลากิเดิดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะไอ้ไอ้ปลาขอนี่มันยังไงฮะ
ฮะ ปลาขอนี่ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาเข็งอะ
ปลาเข็งนี่ปลาหมอ
แล้วอะไรกี่เดือดกี่เดือดอะไร
กิเดิดนี่ปลากระดี
อ๋อ
เข้าใจบ่
ในคลองนี่นะ
เออ
เออดีดีดี
ตอนนี้หมู่บ้านเกลิงทอ
เกลิงทอง
ตั้งอยู่ณหมู่บ้านเกลิงทอ
นี่ไงตรงเนี้ย
ตำบลโนนเจริญ
อำเภอ
บ้านกรวด
จังหวัด
บุรีรัมย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้มันเกิดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ
ง่ายมาอยู่เมืองกาญแล้วบุรีรัมย์น้ำท่วม
อ๋อเอออย่างนี้จะเข้าใจง่ายหน่อยฮะ
ทหารญี่ปุ่นสร้างทางรถไฟข่วมเมืองกาญไปประเทศพม่า มันเป็นที่เดือดร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ทานโทษนะไอ้
มันเดือด ฮะ
ญี่ปุ่นนี่ทางรถสร้างทางรถไฟไปยังไงนะ
สร้างทางรถไฟข่วมเมืองกาญไปประเทศพม่า
อ๋อรถไฟคว่ำไปเลย
ไม่เออมันสิมาข่วมจังไหนได้ไหม
แล้วยังไงของคุณเนี่ย
ข่วมเมืองกาญไปประเทศพม่า
ผมมาเข้าใจแต่ว่ายังงงไอ้ตรงความความความของคุณเนี่ย
ออก accent หน่อยสิ
นะยังไง
สร้างทางรถไฟควมเมืองการควม
ความ
โอ้ยข้ามเมืองการน่ะนะ
โอ้โห นี่บอกข้ามตั้งนานก็รู้เรื่องอะเนี่ย
สร้างทางรถไฟข้ามเมืองการหมู่บ้านของผมนี่ไปยึดประเทศพม่า
อืม
ผมก็เดือดร้อน
อ๋อเราเป็นคนไทยเราเดือดร้อนนี่
เดือดร้อนจริงๆ
จริงเอ๊ะมันจะแค่แลดออกมานะ คนดูทั่วประเทศนะครับกรุณาให้อยู่ในละครนะ
เดือดร้อนมาก
เดือดร้อน
ลูกเมียผมถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวไป
โอ้โหพวกนี้โหดเหี้ยม
ต้องเดินทางไปขอร้องพวกเขา
จะไปช่วยลูกเมีย
จะไปขอร้องเขาว่าเขาจะปล่อยลูกเมียผมได้ไหม
อืม
เดี๋ยวเห็นดีกันอย่างแน่นอน
ค่อยๆคุยกันนะ
ไปดีกว่า
โอเคโชคดี ไปแล้วครับด้วยความรักลูกและเมียเพราะว่าพวกทหารญี่ปุ่นเนี่ยจับตัวไปขังเอาไว้ฉากต่อไปนี้เราพาท่านมาที่ ฐานทัพของพวกญี่ปุ่น มาดูที่ว่าฐานทัพญี่ปุ่นนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เหมือนในภาพยนตร์ไหมฮะ มา ควบคุมกองกำลังโดย ผู้การโออิชิ รับบทโดยยุ้ยยิ้มสยามครับ
โอ้ นาเค ยคือ นางาวาชิโน โต นามาฮื
ญี่ปุ่นครับ
อืม โอ้ ชิโน
อะไรฮะ
คือยาเค โนงาฮา นิโง โต
อะไรครับ
นางาฮือ
พวกเดียวกันไม่ใช่เห็นมาด้วยกัน
กูก็ยังระแวงเลย ขอขอบคุณ โรงเรียนตำรวจนครบาล บางเขนทุกคน
อันนี้แปลเป็นไทยออกมาแล้ว
ท่านผู้กำกับ ใจดีให้สถานที่อัตตลุย
ด้นได้สวยเลยญี่ปุ่น
ใจดี เลี้ยงข้าวเลี้ยงขนม นมเนย หลายอย่าง จริงๆ
มีจริงๆด้วยฮะ
คุณ สุภาพพลตาลเจ้าของรายการเขานำมา จริงๆ
ก็ ยังไงฮะ
พล ทหารคนนี้ ชื่อ ตือบะ
อ๋อ
คน
ตือบะ
นี้นะ
ใครฮะ
ชื่ออุทิศ
อุทิศ ญี่ปุ่นมีชื่ออุทิศด้วยเหรอ
คนนี้
ใครอะ
ซื่อบื้อ ชื่อมานะ
ญี่ปุ่นชื่อ
คนนี้ นะจ๊ะชื่อปราโมท
โอ้โห ชื่อเหมือนคนไทยเลย
จบ
จบอ้าว เนี่ย อะไรเพลงญี่ปุ่นนี่พอนึกจะจบก็จบเลยเหรอ
ด้นได้แค่นี้ก็บุญแล้ว พ่อกับแม่ไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดญี่ปุ่นนะ
อ๋ออ๋อ ผัดขอเคี้ยวกันชนเขา
อ่า
ไผ่แล้วด้วยกูเขาเสีย
อ่า
ไผ่แล้วเขาเขาเขา เขา
เดี๋ยว
คือ
เดี๋ยว
ทุยทุย
อะไรติดคอฮะ
นะ เราได้จับสลักสอบเฉลยคนไทย
มันเริ่มต้นใหม่ดิเดี๋ยวจะแปลแล้วพูดใหม่ดิพูดใหม่
ไม่ไม่เหมือนเก่านะ
เฮ้ย
เลยตามเลยอย่าไปย้อนสอน พูดละ
ฮะ
เราได้จับลูกแล้วเมียไอ้มันมาไอ้ไปเอา
อ๋อ
ลูกไอ้มันมา
ไปเอาลูกมา เอามันออกมา เออ
ปล่อยแล้วนะ เราไม่ยอมไป
จับมันมา
อย่าอย่าอย่ามาบังคับใช้กำลังกับเรานะ
บอกให้จับมันมา
บอกว่าไม่ไป
เดี๋ยวสับศอกเลยเดี๋ยวสับศอกเลย เป็นเฉลยมากระทืบเขาได้ยังไงเนี่ย นี่เหรอเฉลย
เดี๋ยวนี้ เรา พยายามพยายามหาทางหา就我就不说好地方我操，
ปล่อยเรานะ
就这样话，
เราไม่เต็มใจอ่ะ
老乡啊，说的可可清啊，
ท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกหรอกน่าเกลียด
不这样，
ไม่น่ามาบังคับจิตใจกันหรอก
哎呀，我我地方
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงรู้เรื่องกันเหรอเนี่ย กูงงมืดตึบอยู่เนี่ยอีนี่โอ้โหแปลฉาน
เนี่ย
ปล่อยเรา
จับมาเลยไปเอาลูกสาวมันมา
มา
Help me! Help me!
Help me Help me
มามี
Help me
มามี
แม่นยังเกาะ
อ้าว
ไงเนี่ย อย่าอย่าเพิ่งตื่นตัว
เขาเขาเรียกจะตกใจ
กราบเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ทำไมฮะ
และที่อยู่ที่นี่
อืม
ผู้หญิงแท้ๆครับ
อ๋อเหรอครับ
สาเหตุที่ร่างกายเธอใหญ่เพราะว่าเธอลูกครึ่ง
อ๋อลูกครึ่ง
ว่าคนยุโรปจะเล่ารูปร่างใหญ่คุณพ่อเป็นชาวเดนมาร์ก
แล้วคุณแม่กันแล้วครับ
ขายหมากอยู่บางเขนเนี่ย
คนไทยคนไทย
ยังไงฮะ
อ่า อันนี้เป็นผู้หญิงแท้ๆหลักฐานเอ๊ะจะไปพิสูจน์กันตรงไหน
เออ
ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าลามก
ก็ใช่ดิ
ดูบัตรประชาชน บัตรประชาชนนี่เป็นของที่ยืนยันได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแท้
อืมในบัตรเธอชื่ออะไรฮะ
ๆนายสมนึก
เปลี่ยนชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วพี่
ชื่ออะไร
อลิส
ชื่ออะไรนะ
อลิส
อะไรนะคะ
ชื่ออลิส
อ๋อ ไอ้ทิศ
นี่มันไม่ได้บวชผู้หญิง
อลิสอลิส
พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ทางบ้านอาจจะชมไหมชมอัดชัดๆกว่า
อาให้จ่าแจ้งหน่อย
แต่ทางนี้ดูแบบสดๆ
เออ
สี่หมื่นสี่เจ็ดหมื่นห้า แต่ทำมาเรียบร้อยแล้วครับ
ลงทุนนะ
ข้างบนสามหมื่นข้างล่างสี่หมื่นห้า
โอ้โห
หน้าตาสดสวยคล้ายๆสี่เหลี่ยม
ชับ
ไปไหนไปไหนคนเรียกวิสี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์สีดวง
เนี่ย
ดำรงฤทธิ์เฉยๆสิคะ
หน้าอกเธอทำมาสามหมื่นข้างบนสวยงามหน้าตาอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ครับเธอพร้อมแล้วที่จะเป็นภรรยาของคุณ
ครับ เออหรือพูดดีอ่ะ
จากส่วนล่างส่วนล่างของเธอ
ครับ
ทำมาสี่หมื่นห้า
อือหือ
เธอก็พร้อมแล้วที่จะเป็นสามีของคุณ
ทำ ทำได้สองอย่างเลยเหรอ
<laughs> กูพูดอะไรผิดไปหรอ
บอก บอกพี่พี่พวกพี่ๆเขาไปเลยสิ
ทำไม
ว่าน้องเจี๊ยบผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
อืมชอบ ชอบชอบคนไหนชอบคนไหนชอบชอบคนไหนคนไหนก็ได้ในนี้ชอบได้แต่มึงอย่าไปชอบมานะ
ฮะ ทำ
อ้าว
ทำไมล่ะครับพี่
อืมทำอะไรไม่เป็นหรอก
เขาทำงานเก่ง
แต่ตะกี้พอเจี๊ยบออกมานะดมจะดมใหญ่เลย พี่ไม่ต้องจ้องขนาดนั้นก็ได้แล้วค่ะ
เอ็งเอ็งเอ็งเชื่อกูไหม
ทำไมคะ
เดี๋ยวเลิกเนี่ยห้องน้ำลื่นลื่น
พี่น่าเกลียดอ้า
จับมันไว้ ชีวิตของเจ้า เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ
อืม
จะบีบก็ตาย จะคายก็ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขายแล้วรอดนะ
กูบีบซะตายในมือแล้วจะรอดแล้ว
โอ้
รอผัวมึงมาช่วย แล้วกูจะฆ่าผัวมึงด้วย
ในระหว่างที่ พวกทหารญี่ปุ่น กำลังจับลูกและเมียของไอ้มั่น ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ไอ้มั่นเดินทางมาถึงพอดี อ้าว
ตายซะ
หวัดดีพ่อใหญ่ ปล่อยลูกปล่อยเมียก็จะตอบพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ปล่อยจ้ะ
你咋说你的保出了？
ก็นั่นล่ะก็ไปหาปลามานี่นะ
ยังยัง黄我他的好吃呀！
ก็ยังว่าก็ยังว่าพ่อใหญ่ก็เฝ้ามานี่ละ
是的有哈，
บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาฝากก็ยังว่า
哈哈，对呀，老马是个。
บ่มีปลาแดกปลาน้อยก็บ่มี เบิดไหโคโลเลย
ตี
เออ
ไอ้ยังสี่
อีหลีเลยเว้ย
นี่ในเรื่องอะเราต้องซ้อม
จับมัน
มันเป็นเฉลย
อะไรวะ
จับมัน
มาโตมาคุยกันอยู่ได้
อะไรวะจับข่อยเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่
ไว้ดิ
หยังวะ สอบถ้าไม่มีความศูนย์ นี่ก็ศูนย์นะศูนย์กันนะศูนย์
ชีวิตมึง
นี่
ขึ้นอยู่กับท่านนายพลของเรา ท่านนายพลจะเป็นคนตัดสินชีวิตก่อนที่นายพลจะมาข้าถามอีกสักครั้ง
ยังวะ
หมู่บ้านเกลืองทอซ่องสุมคนไว้ที่ไหน
บ่บอกยังไงก็บ่บอกบ่บอกเด็ดขาดบ่ตายตายตาย
มึงบอกหรือไม่บอก
บ่บอก
มึงสิบอกหรือบ่บอก
เย้
เอ้ย เอ้ยญี่ปุ่นพูดได้เหรอ
เมียคนยโสธร
อืม
นายพลจะเป็นคนชี้ชะตาพวกเจ้าเอ้า
ในพลโคโบระ รับบทโดยฉีเส้าเฉียน
พลตาลโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ กระเทยฆ่าใครอะแต่
เออ โอ้ย
บาดซบจริงๆเลยเหรอ ใครบังอาจมาวางไว้ตรงนี้เหรอ เขาซาเดินมาด้วยความระมัดระวังที่สุดแล้วเหรอ วางไว้เช่นนี้เหรอ ไม่ดูแลข้ามั่งเลยเหรอ มันทำเช่นนี้ถ้าก็ดูถูกผู้พันอย่างข้าทีเดียวเหรอ ฮะ มันทำแบบนี้ บัดซบจริงๆเลยเหรอ
เชื่อเชื่อไหมว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านแกอยู่ที่โรงเรียนนครบาลเนี่ยเขาต้องคิดเหมือนกูใช่ไหม
คิดเรื่องอะไรไม่ทราบ
หน้ากับเสียงมึงไม่เข้ากัน
วาจาก็เราเสียเหลือเกิน หาว่าเสียงหาว่าเสียงกับหน้าไม่เข้ากัน
เสียงนี่ อืม
ฮะทำไมพูดเช่นนี้เหรอ ฮะ วาจาก็เรามากทีเดียวนะเราเหรอ บัดซบจริงๆเลยเหรอ
ไอ้เด๋อ
ทำไม
ไอ้เด๋อเสียงเนี้ยมันต้องหล่อๆอย่างมานะนี่
โอ้ ถ้ามานะรอกูก็สอนรามแล้ววะ
เน่ท่านนายพล
ทำไม
เราได้จับไอ้มันและครอบครัวของมันมาแล้ว
งานที่สั่งให้ปฏิบัติหน้าที่นั้นเหรอทำเรียบร้อยใช่ไหม
เคยเคยรำคาญเสียงตัวเองบ้างไหม เคยรำคาญ
ไอ้ความจริงแล้ว ข้าก็รำคาญอยู่เหมือนกัน แต่เพิ่นว่ามันเป็นเสียงข้าเอง ข้าเลยทนได้
มันไม่ยอมด่ามันดิ
มันไม่ยอมบอกที่ตั้งพวกเราใช่ไหม เอ็มัน
อีหยัง อีหยัง
เอ็งก็รู้ใช่ไหมว่า ชาวที่อุทัยต้องการสิ่งใดแล้ว มันต้องได้สิ่งนั้นขึ้นมาถ้าใครขัดขวางความสั่งของข้าแล้วก็
ถ้ามันขัดขวาง
<laughs> บัดซบจริงเลย บอกข้ามาซะดีว่าอยู่ที่ไหน
เอางี้ไหม
เอาใคร
มันอาจจะไม่บอกเอาใครเอาใครก็เลือกเอาสิ ถ้ามันไม่บอกข้ามีวิธี
ทำไม วิธีไหน
ข้าเคยทรมานมันแล้วมันไม่ยอม
โอ้
ปั๊มเมียมัน ปั๊มเมียมัน
ป้อมเมียมั้ง
อืม
เอ็งเป็นใครวะ
จ่าจ่าจ่าของพัน
แล้วข้าเป็นใคร
ในพลไง
อ้าวกูต้องสั่งมึงไม่มึงมาสั่งกู
เอ้ยนี่ข้าต้องสั่งเอง
อ้าว ข้าเป็นคนข้าเป็นผู้พันข้าต้องสั่งเองสิวะ
เงในพลก็จ่า
เอ้ยประสาทเองเลอะเลือนซะแล้ว
เอ้ย จ่านี่เราสั่งในพล
ข้าเป็นนายพลต้องสั่งเองสิวะ
เอ้ยข้าต้องสั่งเอง
ทำไมมาสั่งข้าเรื่องอะไรอ่ะ
ว่าข้าจ่ายตังค์เองอะ
เอาเงินมาขู่อีกแล้ว เอาค่าตัวมาขู่อีกแล้ว คำก็ตัดสองคำก็ตัด ตัดจนค่าตัวทุกวันนี้จะไม่เหลืออยู่แล้วเหรอ ฮะ ทำไมทำเช่นนี้เหรอ ถ้าตัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ บาดซบจริงเลย เขาไม่กล้าตัดแล้วเขาไม่กล้าตัดแล้ว
ปั๊มเมียมัน
อ๋อสวยเหลือเกิน All of a sudden the beast now
โอ้
of the police.
เย้ เย้
Oh yeah. Let me take you far away. You like
อะไรอยู่
on holiday.
โอ้ กูด
Let me take you far away.
มานะ เช็ดน้ำลายหน่อย
You like on holiday.
น้ำลายหก
Long and what we son,
กระจา
here we come,
อีกระจา
here we I love you for you.
อีกระเท ย อีกระเท ย
Long and what we son,
อีกระเทย
we come,
อีกระเทย
here we.
อีกระเทย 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 ไอ้ควาย
โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ความโหดแฝงไปด้วยความสวยดาวนี้
ทำไมฮะ ทำไมเธอแสดงกิริยาเช่นนั้นเหรอ เธอเป็นกุลสตรีที่สวยงามที่สุดเลยเหรอ ทำไมเธอทำเช่นนี้เหรอออกกิริยาท่าทางเช่นนี้เหรอฮะ เธอทำเช่นนี้ได้ไงฮะ ไปสวมวิญญาณสมรักคำสิงได้เช่นไรเหรอ
อ้าว
ฮะทำไมเธอทำเช่นนี้เหรอ
บาดซบจริงเลย
ของเขา
โดนมันย้อนเขาแล้วไหมเล่า
ไปดิ เมื่อกี้ปั้มเมียมันมันไม่ยอมใช่ไหม
มันไม่ยอมหรอ
ถอดเสื้อมันเลย
ถอด
ถอดเสื้อมันถอดเสื้อมัน
ถอดเสื้อใคร
เสื้อมันถอดเลยถอด
นึกว่านึกว่าถอดเสื้อมัน
เออ
อย่างนี้
นี่
อ๋อ ถอดเสื้อมันแล้วถอดเสื้อมันแล้ว
ถอดเสื้อมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ปั้มเมียมันไม่ยอมใช่ไหม
มันไม่ยอม
ปั้มมันปั้มมัน ปั้มมันเลย
ความอะไร
นี่
ปั้มมันเลย
เอ็งจะบ้าหรือไงเนี่ยเหรอ
เอาเถอะนะ
ข้าเป็นผู้พันเนี่ยเอ็งจะมาทำซีซัวได้ยังไงฮะเอ็งมาสั่งข้าไปปั้มมันได้ไงฮะ
เออ จะปั้มไหม
ปั้ม
นึกว่าไม่ปั้ม
เอ็งจะบอกไหม ว่าที่ตั้งคนไทยนั้นเหรอ
บอบอก
แสดงว่าเอ็งนี่ปากแข็งซะเหลือเกิน
เอาข้าวเหนียวมาแลกกับบอบอก
ไม่ยอมบอกกับพวกเราใช่ไหม
ไม่บอก
ชีวิตครอบครัวของเอ็งนี่จะสบายเหรอ
กูรำคาญเสียงมึงว่ะ ให้ตายเลยให้ตายดับดิ้นเส้นชีวีกูรำคาญ
เอ็งไม่ไม่รักครอบครัวมึงเลยเหรอ
อันนี้ข้าทรมานมันเอง
อ๋อดีมากเลย
ทรมานมันเอง อ่าโอเคมา
ตอนนี้เอ็งต้องฟังคำสั่งข้ามันไม่ยอม
ไม่ยอมไหมอ่ะ มันยอมไหม
เอ็งจะยอมมั้ย มันไม่ยอมอ่ะ
ถือถือถือ
เอ็งไม่ยอมบอกที่ตั้งใช่ไหม ถ้าเอ็งไม่ยอมบอกแล้วก็ฮะเอา อันนี้เป็นขั้นทรมานขั้นแรกที่เราต้องทรมานแก พอแกไม่ยอมบอกความจริงพวกเรายิงมัน
ปากมันแข็งผู้พันปากมันแข็ง
ปากมันแข็งซะเหลือเกินเหรอ
อืม
ยิงมัน
อ้าวเฮ้ย
พี่อะ
ทำไม
โดนขี้แห่กู
โอ้
กระสุนมันเลยอ่ะ
เอ็งจะยอมบอกข้ามา
ไม่ยอม
ยิงมัน เอ็งปากแข็งซะเหลือเกินแสดงว่าเอ็งรักชาติยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด
โอ้ ผู้พันผู้พัน พวกเดียวกัน
พวกเดียวกันไปเร็ว
เสือกลืมพวกเดียวกัน
โอ้มันยิงแว่นกระจายเลย
โอ้โหเล่นสำเร็จไหมเลยนะ
โอ้โห ยิงมัน มันปากแข็งซะเหลือเกิน ไม่ยอมบอกกับความจริง อะไรของเองวะ
น่ากลัวมาก เป็นไง
เองจะบอกมา
เออบอกว่าพวกเดียวกัน
ยิงมัน
โอ้โห
โอ้โหพ่อใหญ่เจ็บ
เองจะยอมบอกมา
ผู้พันหลบไปดี
เขาเต็มปากเลย
โอ้แล้วยิงแม่นด้วย
เองยอมบอกความจริงมา
โอ้ย ปากแข็งมาก
อะไรวะจับก็ไม่ได้ ทุเรศจริงเลย จับนี่มันยิงเราเลย เจ้านี่
มาดิ เป็นถึงผู้พัน
อะไรวะ
ยอมหรือไม่ยอม จะบอกที่ตั้งของกองกำลังของเอิงทอนหรือไม่
ไม่บอก
ไม่บอก และชีวิตมึงจะอาสัน อันนี้มันเล็กไปใช่ไหม ฮะ
ทางหัวมึงแล้ว
อีหลีจิ
อีหลีแล้วเว้ย
อ่ะเนี่ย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 หนังมันหนังไทยอยู่
โอ้นี่มันหนังไทยนะเว้ยฮะ
เอาละ ผู้พันไม่พอใจ
พวกเอ็งพูดภาษาอะไรกันเนี่ยฮะเอ็งเป็นญี่ปุ่นเอ็งเป็นคนไทยฮะเอ็งพูดภาษาอะไรกัน ที่หลังอย่าบอกสินะสัว
มึงตัวอุดรเลย
ผู้พันเนี่ยเออ
โอเค อันเล็กมึงไม่กลัว
อืม
เอาอาวุธหนักมา
บิงบัมเบอร์ อันนี้ทอร์นาโด ออฟเดนเอาเขาที่เราต้องการความสัตย์จริงใครก็แล้วแต่ในการขืนพวกเราแล้วก็มันต้องสูญเสียฉันดี
มันต้องยอม
มันไม่ยอมมันไม่ยอม โอ้ย
เฮ้ย โอ้ยวิ่งถั่วดำกระจายเลย
ผู้พันผู้พันผู้พัน ผู้พัน เฮ้ย โอ้โห นึกว่าป่องหลงสี
มานี่ดิ
โอ้เขาลืมไป ไอ้ความจริงแล้วอาวุธชิ้นนี้
เป็นไงครับ
กองทัพพวกเราสร้างขึ้นมาเองใช่ไหม
โก้ อืม
โอ้โห ขนาดใส่รองเท้ายางแล้วเหรอ
นี่ขนาดมึงเจ็บมึงยังเสียงลอยกัน
อาวุธชิ้นนี้
นี่ทางนี้ฮะทางนี้
คน อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวโดนพวกเดียวกัน
ยิงทางไหนวะ
อ้าว แล้วเป็นผู้พันได้ยังไงเนี่ย
เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากทีเดียว
อ๋อเหรอ
ถ้าวันไหนหน่วยเราทำงานสำเร็จมีคำชมเชยไหม
ใช่แล้ว
ถ้าวันไหนทำไม่สำเร็จ
ถ้าทำไม่สำเร็จแล้วก็ พูดได้คำเดียว บาดซบจริงๆเลย
อ่าพอสมควรนะครับกับพวกเราทีมงานยุ้ยยิ้มสยามนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ